สวัสดีพวกนายในคลิปนี้อาจไม่มีเนื้อหาที่ตลกโปกฮาหรือว่าตื่นเต้นเร้าใจแต่อย่างใด แต่นี่เป็นคลิปเล่าประสบการณ์การเล่นในหนึ่ง game ของพวกฉัน จากการที่ได้มีผู้หวังดีแนะนำกับฉันว่าเฮ้ยหัดใช้ปืนดีๆบ้างให้มันเหมือนผู้เหมือนคนหน่อย ฉันจึงตัดสินใจที่จะหยิบเอาคู่แข่งของ M4A1 นั่นก็คือ M3A1 กระบอกนี้มาแต่งเต็มเพื่อที่จะได้ใช้ฟาร์มใน game นี้เอาละพูดมากก็เสียเวลาไปดูกันเลย
วิ่งก่อนเร็ว
และแผนที่ที่เราเลือกเล่นกันก็คือแผนที่ช่องเขาที่เรียกได้ว่าเป็นบ้านของเรา
แค่ปวดรอละ
ชั้นในนะ
นั่นเอง และแน่นอนไปก่อนนั้นนี่คือโหมดปิดกั้น เริ่ม game มาเราก็เกิดบริเวณทางใต้ของช่องเขา
ไป
ใกล้กับสถานีวิทยุปีโน
แล้ว
แน่นอนว่าทางที่เรามุ่งไปในตอนนี้นั้นเป็นอีกหนึ่งจุดเกิดของผู้เล่น
เดี๋ยว
เพราะฉะนั้นเป็นการดีที่เราจะวิ่งไปเพื่อที่จะค้นหาว่าเขาเกิดตรงนี้หรือเปล่า
นั่งรอเดี๋ยวนั่งรอ นั่งรอฟังเสียงก่อน
และนั่นก็เป็นการ
นี้วัน ลืมเลย
เช็คให้แน่ใจ
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
อยู่ชายหาดหรือเปล่า
หลังจากที่เราวิ่งขึ้นมาบริเวณสถานีแล้ว เราก็พบว่า
แต่โคตรไกล
ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆหรือว่าวี่แววของผู้เล่นอื่นที่จะมาเกิดตรงนี้ นั่นแปลว่า
โอ้โคตรตึงอ่ะ
เขาอาจจะไม่เกิดหรือว่าเขาอาจจะวิ่งด้วยความเร็วไปยังจุดที่เรียกได้ว่าเป็นไฮรูท
รู้เขาฮอตกเขาฮอตก
ถึงไหมเนี่ย
และด้วยความคับแค้นใจที่ไม่เจอกับศัตรูที่จุดเกิดนั่นทำให้พวกเรานั้นกระหน่ำยิงใส่บอทที่ไม่รู้
โอ้ไม่โดนเลยปืน เหลือหัวเหลือเยอะ
โอ้ยเฮ้ย
อิโนอิเน
เฮ้ยโดนว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เพื่อเป็นการระบายอารมณ์และทดสอบระยะทำการของเจ้า M3A1 ของเราไปด้วยในตัวเลยทีเดียว
ๆต้องเล็งให้เลยหัวมันไปประมาณนิ้วหนึ่ง
ประมาณนี้
เขาฮอจะมีคนวิ่งมาเขาฮอ มาแล้วคนวิ่งมาเขาฮอแล้วเตรียมตัว
และอยู่ไม่อยู่ก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นจาก
เตรียมรับเตรียมรับ เลยวิ่ง
บริเวณช่องเขาหอตกที่เห็นอยู่ด้านหน้า
เตรียมรับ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 เตรียมตั้งรับอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
นั่นทำให้พวกเราเตรียมตัวที่จะตั้ง
ตั้งรับ
มันจะโผล่ทางนี้ปะเนี่ยเสียงมันมาทางนี้
รับกับศัตรูที่อาจจะวิ่งพรวดพลาดโผล่มาโดย
มันจะออกทาง
มาแล้วเขาฮอแล้วเขาฮอแล้วอย่าเดินเยอะ
ไม่รู้สี่รู้แปดอะไร
เป็นผู้โชคดี
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
และแน่นอนตอนนี้พวกเราได้ตั้งแถวตามยุทธวิธีเพื่อที่จะตั้งรับกับศัตรูที่อาจจะโผล่มาในไม่กี่วินาทีข้างหน้านั่น
เปล่า
จะมาทางโค้งอะดิทางเงี้ย
และเพียงชั่วอึดใจเดียวก็มีพ่อหนุ่มคนนี้ที่วิ่งหลงเข้ามาโดยที่ไม่รู้ว่าพวกเรานั้นได้ตั้งแถว
มาทางนี้ทางนี้นะทางนี้นะ
จะมาไหมเนี่ย
รอที่จะ Happy Birthday เขาอยู่
ตัววิ่งมาด้วย บ้านแดงบ้านแดง
มาแล้ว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 ทางนี้
พี่
แต่ด้วยความโชคดีที่เพื่อนของเขานั้นโผล่ออกมาจากทางซอกเขานั่นทำให้พ่อหนุ่มคนนั้นรอดพ้นจากการ
บ้านแตกตายยัง
Happy Birthday ของพวกเรา นั่นทำให้เราเกือบเสียแผนกันเลยทีเดียว
กลับมาถอยกลับมาตั้งรับ
หลังจากที่แผนแตกทำให้เราต้องล่าถอยเพื่อที่จะเปลี่ยนจุดในการตั้งรับเขาใหม่
พี่อ้อมไปนู้นเลยอ้อมเลย
แตกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
พวกเราตัดสินใจที่จะวนอ้อมหลังมายังซากหอตกเพื่อที่จะจัดการกับเขาเป็นการตลบหลัง
ส่งตะกอน
กล่องเนี่ยปิดกล่องข้างหลังด้วยว่าต้องปิดกล่องด้วยป่ะ
การที่มีคลื่นสัญญาณขึ้นทำให้เราแน่ใจว่าพวกเขายังอยู่ข้างในช่องหอนั่น
ระวังตะเหลิมระวัง มันจะอ้อมเราอะดิ
แน่นอนว่าเราจะต้องจัดการเขาด้วยมาตรการเด็ดขาด
แตกหนึ่ง
เฮ้ย <laughs> ระเบิด
ระเบิด เปิดมันระเบิดมัน
อาจเป็นเพราะความเสียขวัญที่ได้ยินเสียงปืนของพวกเราทำให้เจ้าหนุ่มคนนี้
ดู
น่าจะใช่มั้งถ้างั้นนะ
เขาเพลี่ยงพล้ำโดนระเบิดตัวเองหงายลงไปนอนนับไส้เดือน
65แตกไปหนึ่ง65แตกไปหนึ่ง
เสียงใครมาเสียงใครมาทางที่เราวิ่งมาเมื่อกี้
นี่แหละ
อ้อมมันอ้อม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 
แต่นั่นก็ยังมีเพื่อนของเขาอีก
เสียงมามีเสียงมา
อ้อมมันอ้อม รับดิต้องรับดิ
นี่ไง
ตาย
easy เฮ้ยเกือบตาย และแล้วพวกเราก็เก็บพวกเขาไปอย่างง่ายดาย
เอา เอา
ถึงแม้ว่าปืนของเขาจะกังไปแต่ว่าชุดของพวกเขาเรียกได้ว่าแน่นตึกเลยทีเดียว และหลังจากที่พวกเราเคลียร์ของกันเสร็จเรียบร้อย
บอส
ฉันก็ได้ QC แต่งเต็มมาหนึ่งกระบอก
แหกโดน
แน่นอนว่านั่นเป็นปืนของ ทีมเมื่อกี้
ไม่ใช่บอสบอสธรรมดา
ไม่ตายเฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ย
มารวมตัวรวมตัวรวมตัว
หลังจากที่ได้เคลียร์ค่าย
ตั้งรับตั้งรับ
RV เป็นที่เรียบร้อยเราได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวของศัตรูอยู่ทางด้านหลังทางขึ้น
มันย่องอยู่หลังตู้ยามเลย มันย่องอยู่ในตู้ยาม
แน่นอนว่าพวกเขาจ้องที่จะมา
มีทนายอยู่
จะให้มันวิ่งออกมา
จัดการเรา
ให้มันวิ่งออกมา
นี่ไง
เก็บตาย
หลังจากที่หมอนั่นโดน M3A1 ของพวกเรากระหน่ำยิงเข้าไปทำให้เขาวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยทีเดียว
อีกฝั่งหนึ่ง
อยู่ใกล้ๆเรามีตัวนึงคือ
ลง
โดนโอ้โหมันนั่งอยู่ตรงเขาตะเหลิมหน้าตะเหลิมข้างบนยิง
อะไรวะ อุ่นหมด
โดนแล้ว
หายแล้ว
และแน่นอนว่าสถานการณ์ตอนนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะตึงเครียดกันเลยทีเดียว
ไปตะเหลิม ตะเหลิมไกลๆมีตัวนึงไกลๆมีตัวนึงไกลๆมีตัวนึงไกลๆตรงหน้าบ้านเลย
เพราะว่าเพื่อนของเราคนหนึ่งนั้นล้มลงไปนอนหงายหลังอยู่
ในบ้านมีระเบิดป่ะ
แต่โชคดีที่เขายังไม่ตาย
ไกลๆวิ่งมา
ฉันจึงตัดสินใจที่จะกระโดดลงไปเพื่อที่จะไปช่วยเขา แต่นั่นเป็นความคิดที่ค่อนข้างที่จะซื่อบื้อเลยทีเดียว นอกจากจะช่วยเหลือใครไม่ได้แล้ว ฉันก็เกือบที่จะต้องนอนนับไส้เดือนอยู่อย่างเหงาๆคนเดียว
มาแถวบ้านแล้วระวัง
ผมตะกอน
ใต้ต้นไม้นี่ด้วยซ้ำไป
ปั๊มยา
หลังจากที่จัดการกับตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉันจึงได้มาสมทบกับเพื่อนเพื่อที่จะช่วยเขาต่อสู้แล้วก็จัดการกับศัตรูที่ยังหลงเหลืออยู่
น้ำผม
แน่นอนว่าฉันต้อง
วิ่งมา
ขอน้ำเพื่อนฉันดื่มสักนิดหนึ่งเพราะว่าฉันคอแห้งผากจนอยากย่ายขึ้นหน้าเลยทีเดียว
นู่น กำแพงข้างกำแพงมันวิ่งไปสวนมันไม่วิ่งไปซ้อนกันแล้วมันวิ่งไปซ้อนข้างข้างกำแพงแล้ว
แถวที่เดียวกันเลยใช่ไหม
โดน สองตัว ไกลๆมีอีกตัวหนึ่งระวัง
ใช่
หลังจากที่ได้เล่นเอาเถิดเจ้าล่อกับเจ้าหนุ่มคนเมื่อกี้สักพักหนึ่งแน่นอนว่าพวกเรานั้นไม่สามารถที่จะตามหาเขาจนเจอได้ พวกเราจึงตัดสินใจที่จะ เลิกแล้วต่อกัน แล้วก็เตรียมตัวที่จะไปยังจุดถอนกำลัง
เนี่ยหินก้อนนี้เลย มันหายไปไหน
ใช่ตอนแรกเห็นแล้วมันลงไป
หลังจากนั้นพวกเราก็ใช้เวลาที่เหลืออย่างน้อยนิด เพื่อที่จะไปยังจุดถอนกำลัง
ตอนแรกเสียงมันอยู่
เพื่อที่จะไปยังจุดถอนกำลังโดยที่
แถวหน้าบ้าน มันถอยไปเลย
ใช่ตอนแรกมันอยู่หน้าบ้าน
ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก
เพื่อนมันมาโคบ
เรียกได้ว่า
หน้าโคบอีกไกลๆอีกตัวหนึ่ง
จบเกมนี้แบบ สวยๆกันเลยทีเดียว
เยอะมันไม่เคาะตาเหลืองมัน
และถ้าพวกนายชื่นชอบหรือว่าถูกใจคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมที่จะกดถูกใจกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปละ Easy <laughs>